สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับน้องอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะน้องก็มี Ford Ranger รุ่น XL Plus 4 ประตูให้กับคุณลูกค้าได้ชมกันนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะ ราคาไม่ถึง 800,000 นะคะ คุณลูกค้าก็ได้4 ประตูไปขับกันเลยนะคะสำหรับรุ่น XL Plus 4 ประตูนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเกียร์ธรรมดาเนาะราคาอยู่ที่ 752,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ส่วนเครื่องยนต์นะคะให้ถึง 2.2 ลิตรดีเซลเลยนะคะ 160 แรงม้า 385 นิวตันเมตรนะคะ เดี๋ยวน้องจะพาทุกคนไปชมนะคะ ว่าคันนี้แต่งอะไรบ้างนะคะ มีออปชันอะไรบ้างนะคะ ตามมาชมกันเลยค่ะ นี่เลย น้องจะพาทุกคนชมรอบคันเลยนะคะ
นี่เลยนะคะสำหรับด้านหน้านะคะ น้องก็เปลี่ยนเป็นกระจังหน้า F150 ให้กับคุณลูกค้านะคะ พร้อมอักษร FORD นะคะ ตรงนี้คุณลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะคะ แวกได้สีไหนก็สามารถแจ้งน้องมาได้เลยนะ สำหรับไฟนะคะ ไฟม้ามัสแตงของเรานั่นเองนะคะ น้องก็อัปเกรดแบบเต็มระบบเลยนะคะ มาพร้อมกับไฟวงแหวน คุณลูกค้าก็เลือกเป็นสีน้ำเงินนะคะ นี่เลย ส่วน F150 นะคะ ก็จะมาพร้อมกับไฟตัว C นะคะ พร้อมกับไฟตัดหมอกเลยนะคะสำหรับรุ่น XL Passport จากโรงงานจะไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะคะ ตัวนี้น้องก็ติดเพิ่มนะคะ ด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นสีโครเมียมนะคะ คิ้วซุ้มล้อนะคะ จะเป็นชุดเดียวกันกับ F150 นะคะ ตรงนี้นะคะ ส่วนแม็กยางนะคะ น้องก็ใส่เป็น แม็กของ Cosmic มาให้คุณลูกค้านะคะ มาพร้อมกับยาง Monster AT3 นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะเป็นแม็กขอบ 16 นะคะ ตัวนี้ลายสวยมากๆเลยนะคะ คิ้วกันศาสตร์ค่ะ ติดคิ้วกันศาสตร์แท้จากโรงงานฟอร์ดเลยนะคะ เบ้ารองค่ะ น้องก็ติดเพิ่มเติมให้กับคุณลูกค้าเช่นกันนะคะ กันรอยเล็บขีดข่วนได้ดีมากๆเลยนะคะ คันนี้เราแต่งได้หล่อมากๆเลยนะคะ แต่งแบบเรียบหรูนะคะ ไม่ได้แต่งเลอะเทอะเยอะแยะนะคะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวน้องจะให้ทุกคนนะคะ ชมไฟท้ายก่อนนะคะ เดี๋ยวเปิดประตูแป๊บหนึ่ง นี่เลยนะคะสำหรับไฟท้ายแบบ LED ของเรานะคะ นี่เลยนะคะสำหรับไฟท้ายของเรานะคะ เป็นไฟท้ายแบบ LED นะคะ ตรงนี้นะคะ หล่อเท่มากเลยนะคะสำหรับเจ้ารถ XL Plus 4 ประตูคันนี้นะคะ ส่วนกันชนค่ะ กันชนตัวนี้น้องติดเพิ่มไปให้กับคุณลูกค้านะ เพราะว่า XL Plus 4 ประตูจะไม่มีกันชนมาให้นะคะ เพื่อความสะดวกสบายในการขึ้นรถหลังกระบะของลูกค้าของน้องนะคะ น้องก็ติดเป็นกันชนมาให้นะคะ มาพร้อมกับกล้องมองหลังด้วยนะคะ ซึ่งกล้องมองหลังตัวนี้นะคะ จะไปเชื่อมต่อกับหน้าจอด้านหน้าของเรานะคะ เดี๋ยวน้องจะพาทุกคนไปชมหน้าจอนะว่ามีลักษณะเป็นแบบไหนนะคะ แล้วก็ปลายดาบตรงนี้ติดเพิ่มเติมจ้า ชมรอบคันเลยนะคะ สวยมากนะ น้องชอบคันนี้มากเลยนะคะ แต่งเรียบหรูดุดันนะคะสำหรับเจ้าตัวสีดำคันนี้ ครอบฝาถังน้ำมันน้องก็ติดไปให้นะคะ ของเรานะคะเติมน้ำมันดีเซลนะคะ ได้ตั้งแต่ B20 เลยนะคะ เดี๋ยวไปชมภายในกันดีกว่านะคะ น้องจะสตาร์ทรถให้ดูนะคะว่าเวลาถอยกล้องหลังของเราชัดแค่ไหนทำงานดีแค่ไหนนะคะ นี่แล้วก็ขึ้นมาบนรถแล้วนะ สักครู่นะคะ นี่เลยนะคะ หน้าจอของเราก็จะเป็นหน้าจอแบบนี้เลยเหมือนเอา iPad มาวางไว้เลยนะคะ เหมือนหน้าจอโทรศัพท์ของเรานั่นเองนะคะ นี่เห็นไหมคะ น้องจะใส่เกียร์ถอยให้ดูนะ ว่ากล้องจะชัดแค่ไหน นี่ชัดมากเลยนะคะ อันนี้คือยังไม่ได้แกะพลาสติกออกนะคะ เพราะว่าเรายังไม่ถึงมือลูกค้านะคะ เดี๋ยวให้ลูกค้าพี่แกะเองเนาะ แต่น้องจะถอยหลังให้ดูเนาะ เห็นไหมชัดมากเลยนะคะ นี่ สำหรับกล้องของเรานะคะ อันนี้น้องเปลี่ยนเป็นหน้าจอ Android ขนาด 9 นิ้วนะคะ ตัวนี้ก็สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวน้องจะฝากคลิปด้านหน้าเลยนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปนี้นะคะ XL Plus 4 ประตูนะคะ ซึ่งตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ราคาไม่ถึง 800,000 เนาะได้ 4 ประตูไปขับหล่อๆเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ ถ้าคุณลูกค้าคนไหนนะคะ สนใจโปรโมชั่นนะคะ อยากได้ชุดแต่งแบบนี้หรือว่าอยากได้ดอกเบี้ยหรือว่าเงินดาวน์อย่างเงี้ยนะคะ เราคุยกันได้นะคะ เดี๋ยวน้องจะฝากเบอร์โทรไว้ด้านล่างกันเลยนะคะพร้อม Line ID นะคะ เดี๋ยวโทรมาปรึกษาน้องได้นะคะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ ก็ฝากทุกคนนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวรอชมคลิปหน้าเนาะว่า น้องจะเอา Ranger ตัวไหนมารีวิวนะคะ ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ